ความเดิมตอนที่แล้วจาก Rider World
บอกเพื่อนมึงด้วยนะกูไม่ตายง่ายๆหรอก
เพื่อนแกมันไม่เก่งสักคนเลย
Meteo ready?
มึงจะรีบไปไหนไอ้เหี้ย
เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเลส
เป็นเหี้ยอะไรเป็นอะไร
เฮชิ
ジョーカー
ตอนที่สิบแปด Evol
เสร็จยังวะเนี่ย อะไรอยู่ตรงนี้ เอา พัง สงสัยยังไม่เสร็จ
เดี๋ยวพวกไหนจะมาวะ
อะไร ใครโทรมาวะ
เออยี่สิบโหลหกสิบบาทครับ อ่าว่าไงนาย อยู่ไหนอ่ะ กูนั่งอยู่กองบังคับการพื้นนอกเนี่ย ยังไม่มีใครมาเลย เออเออกูยังไม่ตื่นเออ
เอาเลส รีบวางสายไปไหนวะ เออ แม่งก็ ที่ตั้งกว้าง
อืม
รถมา ใช่ผ่านไปอย่างนี้ไม่น่าใช่ละ เราว่ารีบไปก่อนดีกว่าปะ
ที่ตั้งกว้างเนาะไม่มีรถมารับ
ใช่ไปหาเลสกัน
เออ
ตอนนี้ฉันไปหาบอสนะ
อืม
บอสฉันแม่งทิ้งข้อมูลไว้ให้ฉันมาหาภารกิจที่ไทยเนี่ย แต่ไม่รู้ไงว่าอะไรอ่ะ ถ้ารู้อ่ะ ถ้ารู้แม่งก็คงจะดีกว่านี้เว้ย
ลองไปถามไอเลสดูดิ
มีทางเดียวเราต้องไปถามไอเลส
อืมไป
เนี่ยที่ที่มีอีโว
แล้วสองคนนั้นน่ะ ปล่อยมันไป
ไป
ดูบ้าน เลส เลส เลสเพื่อน เลส เลส
เลสอะไรวะ
มาแล้วมาแล้ว ว่าจะยืม
ตกใจ
คอมหาข้อมูลหน่อย
เออ อะไรเนี่ยเอาทำไมไฟกูเปลี่ยน เออคำหาข้อมูลอะไรอ่ะ
หาข้อมูลที่บอสส่งมาเป็นข้อมูลลับ ใช่มันเป็นข้อมูลลับ แล้วนายรู้เปล่าข้อมูลที่บอสแบบให้ฉันมา
อืม
รู้เหรอ
มึงตื่นยังเนี่ย
ไปนอนก่อนไป รู้ว่าทำงานเหนื่อยไป
อ่ะ
โอ้ของเยอะแยะเลยวะ
อ่า
เดี๋ยว
อะไร
ไม้กวาด
เหรอเดี๋ยวกูมากูไปนอนก่อนอยู่ในนั้นแหละ
อยู่ในนี้ใช่ไหม แต่ไม่รู้เบาะแสเลยนะเว้ยว่า มัน
คืออะไรอ่ะ
แม่งคืออะไรวะ ทำไมต้องปิดด้วยความลับด้วยเงา ข้อมูล ทำมาทั้งวันแล้วยังหาไม่เจอเลย โอ้ยเหนื่อยเว้ย เจอแล้วอ่ะไอ้ตาลตาล
นะ
ดูเหมือนจะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับอะไรสักอย่าง
อะไรอ่ะ
อีโว
นี่เหรอ
ใช่ ที่เขาให้มาหา นี่ไง
เจอแล้วดิ
เจอแล้วเจอแล้ว
เย็ด
ไอเลสไม่รู้รู้เรื่องอ่ะ
อืม
ต้องไป บอกไอเลสก่อน
ไปเลยปะ
แล้วห้องไอเลสอยู่ไหนวะ
อยู่ข้างล่างมั้ง
เดี๋ยวไปบอกไอเลส เลส ที่ฉันหาข้อมูลเนี่ยนี่ไง
เจอแล้ว
อีโวอ่ะ
ทำไมขึ้นเว็บวิกิพีเดีย
เฮ้ย เดี๋ยวบอกเขาสิ
ใช่แล้ว อะไรอ่ะ
Evo Driver
อืม
มัน เมื่อไม่กี่เดือนหรือกี่ปีก่อนเนี่ยที่มันจะมีอุกกาบาตมาตกฉันสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นอันนี้นะ อีโว เรารีบตามหานะ
ข้อมูลลับ มันเป็นข้อมูลลับนี่
ใช่ข้อมูลลับ
นี่มึงเจาะรหัสผ่านเข้าเลยเหรอ
ทำไงได้ มันก็ต้องทำแบบหายพัดลม เกะกะจริง
อันนี้มันเป็นเว็บที่มีคนเห็นและเขียนข้อมูลขึ้นมา
ใช่
Evo Driver เดี๋ยวนะ มันตกอยู่แถวนี้
อืม
แต่นั้นมันคืออุกกาบาตที่มันตกลงมา
อืม
เข็มขัดเหรอ มันคือเข็มขัดเหรอเนี่ย
เออ
ใช่คิดว่างั้นนะ เข็มขัด หรือจะเป็นไรเดอร์อีกคนหนึ่ง ไม่น่าใช่มั้ง
ไม่รู้ แต่เห็นไอบอกว่ามันคือแหล่งกำเนิดพลังงานของไรเดอร์ทั้งหมด ก็แสดงว่าที่พวกเรามีพลังไรเดอร์
มาจากอันนี้
น่าจะใช่ ถ้าอย่างนั้น ชิบหายละ
ตามหาเหรอ แล้วนายรู้ไหมว่ามันตกที่ไหน
มันตกอยู่ที่นี่แหละ แต่เราไม่รู้ว่า มันอยู่ตรงไหน เพราะเศษเออุกกาบาตมันตกลงมาเนี่ยมันกระจายไปทุกที่ และอีกอย่างที่ไอบอกมาสำคัญที่สุดเลยคือ เราต้องหาให้ได้ก่อนดีเคกับจีโอ
อืม เอาไงดี
ถ้าเราหาได้เราพลิกเกมได้แน่
อืม
งั้น
ไปเลยไหม
ต้องลองไปหาดู
ไปเลยไหม ต้องไปหาดูแล้วล่ะไป
เบาะแสเรามีเยอะพอที่จะตามหาอีโวได้
แถวนี้เหรอ
มันอยู่ไหนวะ
ไม่ใช่แถวนี้เหรอ
ไม่รู้ดิหลักตารังสีมันเยอะแถวนี้มากเลย มันมีทุกที่อะรังสีอะ
ต้องหาที่ที่มันมีรังสีเยอะที่สุดไง
เออว่ะ แต่มันจะมีไหมเนี่ย
มันมีทุกที่ก็จริงแต่ ถ้ามันยิ่งมีเยอะรังสียิ่งเยอะเท่าไหร่ของก็น่าจะอยู่ตรงนั้น
ก็อาจจะใช่ เอ้ากดอะไรของมึงเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ที่จริงง่ายๆเออ
เด้งไปมั่วหมดเลย
เอ้า เออใช่
จริงๆทฤษฎีง่ายๆเลย โอเค มา
ไปหาอันต่อ
ไม่มี
ไอ้พวกข้าอยู่ใส
หาอยู่
หาสิ
ไม่
แต่นั้นไม่มี
อ๋อไม่มีเหรอ
กูรู้ถิ่นมันไรเฮีย เพราะข้อมูลมันคือของกูไงล่ะ
ก็ตามน้ำทางนี่
หาอยู่นี่ไงลืมไอ้เฮีย
ไปดิโว้ย
ข้อมูลโดนแฮ็กไปแล้วกูไม่ได้อยู่ในนั้น
เอา
กูออกมาแล้วมันเอาข้อมูลมา
ทางนู้นอ่ะไปหายัง
อย่าเลยตรงมาดีกว่า
โอเค
ในในนั้นน่ะ
พวกมัน พวกมันคงได้ข้อมูลหมดแล้วแหละ
ฮะ
พวกมันคงได้ข้อมูลอะไรหมดแล้วแหละ
ไม่เจอ
กูลืม จบนะ ข้อมูลทั้งหมดกูลืมหมดแล้ว อ่ะ ของขวัญ
ว่ายังไง
ของขวัญ
เท่านี้ก็ยังเหลือเพียงแค่ยอดไดเวอร์ พลังขั้นสุดยอดก็จะมาอยู่กับข้า
ใช่ ให้ แต่ตอนนี้ข้าลืมว่าข้าเจอมันที่ไหน เพราะข้อมูลทั้งหมดอะข้าค้นหา
แค่มีสุดยอดไดเวอร์
แล้ว ตอนนี้อยู่ที่คนหมดแล้วข้อมูลอะ ผู้คนน่าจะรู้หมดแล้วแหละ
ฮัลโหลไนท์ เออ ตอนเนี้ยกูแยกออกมาหาแล้ว น่าจะเจอตรงเขตตรงนี้แหละ แต่ว่าที่อ่า ทีมงานเรามันเคลียร์พื้นที่ไปแล้วอ่ะ มันบอกว่าแถวนี้ไม่มีอะไรแต่รังสีสูงมาก เท่าที่คิด น่าจะอยู่แถวนี้แหละ ไอ้พวกนี้มันทำงานพลาดๆไว้ย สงสัยต้องไปเช็คแถว แถวนี้แหละ เออ ตรงข้างหน้าเลย ข้างหน้าเลยทางเข้าข้างหน้าเลย โอเค โอเค เดี๋ยวขอไปเช็คดูก่อนแล้วกัน แถวนี้เลยวะ
อืม
ตรงนี้เหรอวะ รังสีเยอะกว่า ทำไมพวกนี้มันไม่ใช้รังสีตรวจจับวะ ไอ้พวกเวรนี่ทำงานก็พลาดเดี๋ยวโทรหาไอ้ไนท์ก่อน ฮัลโหลไนท์ อยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย ฮัลโหล มึงอะอยู่ไหน
ไอ้นาย
หาไม่เจอเนี่ยตอนนี้กูเดินกับไอ้ตาลเออมึงอยู่ไหนวะ
มึงอยู่ไหนแล้วกูอยู่ตรงข้างหน้าเนี่ย
ไม่คือกูเดินกับไอ้ตาลอยู่ไงเข้าใจปะ
มึงอยู่ไหนเนี่ยเอา เอาเอาไอ้เหี้ย
เอาเอาพี่
กูเห็นแล้วกูตรวจจับรังสีได้อยู่แถวๆเนี้ย ก็เดี๋ยวเดินไปดูก่อน ฮัลโหลมึงอยู่เปล่าเจอปะ
ดูในกองไม้แล้วนะมีป่ะ
ไหนทำเชื่อเถอะ
เฮ้ยมันอยู่แถวนี้ดิ
ตามกูว่าน่าจะอยู่ตรงนี้ป่ะ
ไหนวะ
เฮ้ย เจอแล้ว
ว้าวเพิ่งเห็นกันหรือไงเนี่ย
นี่ไง เฮ้ย
เชี่ย
ตกใจมึงมาได้ไง
โอ้กูวาร์ปมามีไลฟ์วัดต่างเยอะต่างเยอะนี่อันนี้หนึ่งอันนี้อันที่สอง ใช่
ไอ้อ้วนมีแขนเข็มขัดในอยู่ไหน ไม่ต้องใช้เข็มขัดหรอก
จัดการดิ หลังแกมันเยอะเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย เอ้า เมื่อไออีโวเดเวอร์มา
เอามาทำไมอ่ะ
เอา
ของลูกน้องกู
แล้วมึงจะเอาไปใช้ทำอะไร
ก็ให้ลูกน้องกูไง
เออกูรู้ว่าให้ลูกน้องมึงอะมึงจะเอาไปทำอะไร
ทำเหมือนดาวก่อนนั่นแหละ
นี่มึงหมายความว่ามึงจะทำลายล้างดาวเนี่ยกูจะขัดขวางมึงเอง เลือกเลยตัน
サイクロンジョーカー。
เฮชิน
サイクロンジョーカー。
ลุยกันเลยตัน
マイティアクション X！レベルアップ。
ได้เวลาลุยแล้ว ลุยแล้ว ทำไมไม่พกแล้วเราไม่ใช้อย่างกู
แค่นี้กูมันกำลังเดี๋ยวว่าแกแล้ว
เปล่า ขอทำไมอย่าออก
ต้องรุมหน่อยแล้ว
เดี๋ยวจัดการมัน โอเค ฟังเลยว่าเราใช้ช้อย
ช่วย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 
เอาไงวะ
เออเดี๋ยวลงไปใหม่แล้วกัน
เอาไงวะ ไอ้ไรกูมาแล้ว ทำไมดิเคทไม่แปลงร่างวะเนี่ยฮะ ไอ้ตาลทำเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ผมไม่ได้เอามาอยู่บ้าน
เอามือล้วง ไอ้ตาล
เออแค่นั้นนะ
อ้าอ้าอ้า
นี่แหละเพิ่งใช้พลังครั้งแรกก็อย่างนี้แหละ
เจ็บ
เจ็บใช่ไหมล่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยอย่าเล่นรูปอย่างนี้ดิ
ทำไมอ่ะ เจ็บโว้ย
ทำอะไรกันอ่ะหยุดได้ละ ดับเบิล ฮะช่วยกูด้วย
โอ้
เดี๋ยวเวลาลุ่ม
โอ้ย
ดับเบิล
ไอ้ตาลมึงช่วยให้กูขยับได้ไหม โอ้ยไอ้
แพ้เรื่อยเลย สิบหายเรียวร้อยเชื่อฉัน
ไอ้โอ้ โอ้ย กูไม่จะให้กูขยับได้ โอ้ โอ้หัวเข่ามึงมึงช่วยให้กูใช้ร่างเถิด โอ้ย
เวลร้อยเหรอ
โอ้ย
จัดให้เดี๋ยวอย่าพึ่ง
อย่าพึ่งเอ้ยเอาจับกูอีกแล้ว สวย
โอ้ย
เฮ้ย
เวลร้อย
พลัง balance แต่มึงดื้อกูมากเลยตาล
ว้าว โดนมันหนักสินะ
โอ้ย
ตายมันสลบตรงไหนวะ
นู่น ได้เย้ยรู้สึกว่า
ไม่ถามลูกน้องยังไงวะมึงเนี่ย
เหยียบเหยียบรองเท้าอีก
ลูกน้องมึงยังไงมึง
รองเท้าขาวอ่ะเอาไง
จะยังไงวะมึงจะยังไง
เอาไงวะ เอาไง
いいだろう。
エボルドライバー。コブラライダーシステムエボリューション。Are you ready?
変身。
いつか笑顔で会えるその時までずっと君の優しさ忘れない。